เรื่องของกัญชานี้เนี่ยทางด้านของคนภูมิใจไทยก็เลยบอกว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจากนักการเมืองกลายเป็นนักก๊อปไปเลยนะคะก๊อปที่ว่าคือก๊อปปี้คุณสุภชัยใจสมุทรนะคะแกนนำของภูมิใจไทยออกมาซัดคุณสมศักดิ์บอกนี่คือนักก๊อปปี้ภูมิใจไทยหลังจากเคยออกประกาศควบคุมกัญชาตั้งแต่ปี 65 ข้องใจว่า 2 ปีที่ถือดาบแต่สาธารณสุขทำไมไม่จัดการค่ะคุณสุภชัยใจสมุทรก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมคือกัญชาพุทธศักราช 2568 ท่านสมศักดิ์เทพสุทินลงวันที่ 23 มิถุนายน 2568 เพื่อไทยบอกว่าประกาศนี้คือการทำทันทีและทำให้กัญชาไม่เสรีอีกต่อไป คุณสุภชัยบอกว่าสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า เมื่อปี 2565 มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาปี 2565 และลงประกาศเมื่อ 11 พฤศจิกายน 2565 ลงชื่ออนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศทั้งสองฉบับนี้เหมือนกันประมาณ 90% แน่นอนครับของท่านสมศักดิ์มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง 5% หรือ 10% แต่ที่ผมกำลังจะบอกว่าที่กล่าวหาว่าพรรคภูมิใจไทยปล่อยให้มีกัญชาเสรีถามว่าเสรีตรงไหนล่ะครับเมื่อปี 65 ก็ควบคุมแล้วควบคุมเหมือนที่ท่านอ้างว่าวันนี้ท่านควบคุมไม่เสรีแล้วก็เป็นข้อความเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่ใส่เครื่องหมาย ไม้ยมกเนี่ยนะคะใส่ไม้ยมกเข้าไปเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่ก็พูดกันตรงนี้ไปไปมามาเนี่ยผมว่าเป็นความไม่รู้ความไม่เข้าใจของพรรคเพื่อไทยว่าจริงๆสิ่งที่ท่านแอบอ้างนี้เขาทำมาก่อนท่านแล้ว เขาที่คุณกล่าวหานั่นแหละว่าปล่อยให้กัญชาเสรีไม่มีหรอกครับ พรรคภูมิใจไทยเรามีนโยบายกัญชาทางการแพทย์ประกาศนี้ก็เป็นประกาศควบคุมเพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์และไม่อนุญาตให้มีการสูบเหมือนประกาศของท่านที่ไม่อนุญาตให้สูบประกาศเรื่องการที่ห้ามการจำหน่ายด้วยเครื่องกดตู้กดนะครับห้ามโฆษณาห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมในสถานที่ไม่ว่าวัดสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาหอพักสวนสาธารณะสวนสนุกโรงเรียนเหมือนกันหมดเหมือนกันเป๊ะเลยครับท่านนี่คุณสุภชัยบอก ผู้สื่อข่าวก็โค้ดคำพูดของคุณสุภชัยมาบอกว่าท่านลอกของท่านอนุทิน ท่านนี่เป็นนักกอล์ฟนะคะกอล์ฟนะก๊อปปี้นะคะไม่ใช่นักกอล์ฟไม่ใช่นักกีฬากอล์ฟนะคะ บอกว่าเป็นนักกอล์ฟเพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามาอ้างแต่ท่านคิดว่าท่านทำตามหน้าที่แล้วก็ไปสิควบคุมร้านเถื่อนอะไรทั้งหลายเราสนับสนุนแต่ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วนี่บอกว่าตัวเองทำดีกว่าคนอื่นเขาทำดีมานานแล้วครับแต่อย่าใส่ร้ายกันมันไม่ใช่เป็นวิธีการสิ่งที่ผมถามคำถามท่านจะตอบไม่ได้เลย2 ปีที่ผ่านมาถ้าเห็นว่ามีปัญหาทำไมไม่จัดการวันนี้ท่านยังตอบไม่ได้เลยท่านก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะภูมิใจไทยแต่ถามว่าเมื่อท่านมีดาบอยู่ในมือทำไมไม่ทำท่านต้องตอบสังคมให้ได้ครับ